วันนี้เรามาทำปลายปีกนิวออร์ลีนกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ใส่หัวหอมขิงลงในปลายปีกไก่ ไวน์ทำอาหาร ซีอิ๊วขาว ผงนิวออร์ลีน1ซอง ผสมให้เข้ากันหมักไว้ 15 นาที ใส่ไข่1ฟอง แป้ง1ช้อน ผสมให้เข้ากัน น้ำมันร้อน ใส่ไก่ลงไปทอด ทอดจนเหลืองกรอบ นำออก โรยด้วยงาขาว พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำปีกไก่ ต้มโค้กกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ปีกไก่ล้างแล้วใช้ไม้จิ้มให้ทั่ว ใส่ในหม้อน้ำ ใส่ต้นหอมขิง ไวน์ทำอาหาร ลวก2 นาที นำออกสะเด็ดน้ำ ตั้งกระทะทาน้ำมัน ใส่ปีกไก่ไป ทอดจนเหลืองทองทั้งสองด้าน ใส่ต้นหอมขิงโป๊ยกั๊ก น้ำตาลกรวด ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วดำ เทโค้กลงไปจนท่วมปีกไก่ บีบน้ำมะนาวครึ่งลูก ปิดฝาเคี่ยว10 นาที ใช้ไฟร้อนปานกลาง จากนั้นเปิดไฟแรง โรยงาขาว ต้นหอม พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำปีกไก่นึ่งข้าวเหนียวกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ บั้งปีกไก่ทั้งสองข้าง จากนั้นใส่ต้นหอมขิง ไว้ทำอาหาร เกลือ พริกไทย ซีอิ๊ว น้ำมันหอย ผสมและหมักไว้ 18 นาที ข้าวเหนียวแช่ไว้ล่วงหน้า ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำมันครึ่งช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากัน ห่อปีกไก่ที่หมักไว้ด้วยข้าวเหนียว ใส่ข้าวโพดเห็ดหอม นำไปนึ่ง 38 นาที โรยต้นหอมพริกแดง พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำปีกไก่รสเผ็ดกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นปีกไก่เป็นชิ้นเล็กๆ เทน้ำแช่ไว้สักครู่ ขิง ต้นหอม ไวน์ทำอาหาร เกลือ พริกไทย ซีอิ๊วขาว ผสมให้เข้ากันหมัก 10 นาที เอาต้นหอมขิงออก ใส่แป้งมันผสมให้เข้ากัน น้ำมันร้อนนำปีกไก่ลงทอด ทออดด้วยไฟปานกลาง ทอดจนเหลืองกรอบ นำออก น้ำมันร้อนผัดขิงจนมีกลิ่นหอม กวาเจียว พริกแห้ง ผัดให้หอมด้วยไฟอ่อน ใส่ปีกไก่ลงไป น้ำตาล1ช้อน พริกไทยเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันด้วยไฟปานกลาง โรยงาขาว ต้นหอม พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำปีกไก่ทอดกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ตัดกลางปีกไก่ใส่ชาม ตอกไข่1ฟอง บีบส้มครึ่งลูก พักไว้ ใส่กระเทียมในชาม ต้นหอม หอมแดง ราดน้ำมันร้อนกระตุ้นกลิ่นหอม เพิ่มเกลือและพริกไทย พริกหอมสับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม คนให้เข้ากัน เทลงบนปีกไก่ ผสมให้เข้ากัน หมักไว้ 20 นาที จากนั้นเทแป้งทอดกรอบ 100 กรัม ผสมให้เข้ากัน ทอดในกระทะที่มีน้ำมันร้อน ทอดจนปีกไก่เหลืองกรอบ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำปีกไก่ทอดกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ตัดกลางปีกไก่ ต้นหอมขิง ไวน์ทำอาหาร เกลือพริกไทย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผสมให้เข้ากันหมักไว้ 10 นาที ชุบแป้งทอดกรอบ ชุบไข่ ชุบแป้งทอดกรอบอีกครั้ง สลัดเกล็ดส่วนเกินออก น้ำมันร้อน ทอดไฟปานกลาง ทอดจนเหลืองกรอบ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำปีกไก่ทอดพริกเกลือกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ บั้งปีกไก่ ต้นหอมขิง ไวน์ปรุงอาหาร ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผงพริกเกลือ1ช้อน ผสมหมักไว้ 30 นาที ไข่1ฟอง แป้งมัน1ช้อน ผสมให้เข้ากัน ทอดด้วยไฟอ่อน ทอดจนเหลืองกรอบทุกด้าน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำปีกไก่ทอดกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ปีกไก่ใส่ต้นหอมขิง ซีอิ๊วขาว ไวน์ทำอาหาร ซอสหอยนางรม พริกไทย น้ำตาล ผสมให้เข้ากันหมักไว้ 20 นาที เทซอสส่วนเกินออก ใส่ไข่1ฟอง แป้ง1ช้อน ผสมให้เข้ากัน น้ำมันร้อน ใส่ปีกไก่ลงไปทอด ทอดจนเหลืองกรอบ นำออก โรยเกลือ พริกไทย พาสเล่ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำปีกไก่ ตุ๋นโค้กกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ใช้ไม้จิ้มปีกไก่ให้ทั่ว ใส่ในหม้อต้ม ต้นหอมขิง ไวน์ปรุงอาหาร ลวกปีกไก่นำออก น้ำมันร้อน ทอดปีกไก่ จนเหลืองทองทั้งสองด้าน ต้นหอมขิงโป๊ยกั๊ก น้ำตาลกรวด ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เทโค้กลงไป ปิดฝา อบไฟปานกลาง 10 นาที ใช้ไฟแรงเคี่ยวจนงวด โรยต้นหอม พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ